ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน เจ้ากรรมนายเวรตามเช็คบิล ครอบครัวผมพักอาศัยอยู่ย่านวัดดอน และผมก็มีลูกพี่ลูกน้องที่โตมาด้วยกันที่มีชื่อว่าพี่พร เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นกับพี่พรโดยตรง เมื่อพี่พรมีครอบครัว พอเริ่มตั้งท้องลูกคนที่สอง ตัวพี่พรกับแฟนก็เลยตัดสินใจจะหาบ้านสักหลังหนึ่งที่เป็นบ้านมือสองเพื่ออยู่สำหรับครอบครัวของเขาเอง บทสรุปก็ได้บ้านอยู่ที่แถวย่านร่มเกล้า ด้วยความที่เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ การย้ายเข้าด้วยการไม่ได้ทำตามคำแนะนำของญาติผู้ใหญ่อย่างเช่น เรื่องการทำบุญบ้านหรือว่าการนำพระพุทธรูปเข้าไปไว้ในบ้านเพื่อบูชา เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดก็ได้เริ่มเกิดขึ้นกับพี่พร หลังจากย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ได้สักระยะหนึ่ง พี่พรก็ได้คลอดลูกคนที่สอง หลังจากพักฟื้นเรียบร้อยก็ได้กลับมาอยู่บ้าน แต่อาการของพี่พรนั้นไม่ได้ดูดีขึ้นสักเท่าไหร่ ด้วยความที่บ้านไม่ได้ไกลกันมากนัก ผมกับแม่ก็ไปเยี่ยมไปช่วยดูลูกอ่อนอยู่บ่อยๆ ทางญาติก็พูดกันว่า หรือว่าอาจจะเพราะว่าหลังคลอดนี่ไม่ได้อยู่ไฟ ก็เลยได้ทำการพาพี่พรไปหาหมออีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นแต่อย่างใด อาการที่แปลกไปก็คือพี่พรบ่นปวดหลังอยู่บ่อยๆ และบางครั้งก็มีการพูดคนเดียวบ้าง ญาติญาติก็เลยไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ปรึกษากับป้าของผม ซึ่งป้าของผมนะแกชอบเลี้ยงกุมารทอง หลังจากที่ปรึกษากับป้าก็ได้ใจความว่า บ้านที่พี่พรอยู่เนี่ยมีสิ่งลี้ลับบางอย่าง ให้ทำบุญบ้านซะอาจจะดีขึ้น หลังจากได้คำแนะนำจากป้า ทางพี่พรกับแฟนก็ตกลงจัดงานขึ้นบ้านใหม่นิมนต์พระมาสวดที่บ้าน พระที่มาในงานวันนั้นก็มีหนึ่งรูป ที่ครอบครัวผมนับถือ ซึ่งจะเรียกว่าพระเกจิก็ได้ครับ ระหว่างทำพิธีผมเองก็ได้อยู่ในงานวันนั้นด้วย สิ่งที่ผมคิดว่าแปลกเลยก็คือว่าขณะที่พระท่านสวดอยู่นั้น อยู่ๆตาลปัตรของพระเกจิองค์นั้นที่ถืออยู่ก็เหมือนกับว่ามีใครมาผลักเข้าให้ไปโดนหน้าของพระเกจิ แล้วพระเกจิท่านก็เอ่ยขึ้นมาว่า นั่งฟังพระสวดรับพรเฉยๆเถอะโยม อย่าทำแบบนี้ให้มันเป็นบาปเป็นกรรมเพิ่มขึ้นอีกเลย ซึ่งทุกคนในงานก็เกิดอาการงงว่าท่านพูดกับใคร หลังจากจบพิธีก่อนที่พระท่านจะกลับ พระเกจิท่านก็พูดกับครอบครัวผมว่า ที่นี่นะค่อนข้างแรงนะโยม อาตมานะทำได้ก็แค่สอนเขา จะให้ปราบเขานะอาตมาคงจะทำไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์นะโยม แล้วท่านก็เดินทางกลับ ผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง หลังจากที่ได้จัดงานทำบุญบ้านในครั้งนั้นแล้ว อาการของพี่พรก็ดีขึ้น สามารถกลับไปทำงานได้ แต่ก็กลับไปทำงานได้ไม่นาน อาการของพี่พรก็หวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบนี้อาการหนักกว่าเดิม พี่พรได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่อาการจะกลับมา คืนหนึ่งพี่พรเดินทางกลับมาจากที่ทำงานจะกลับบ้าน อาจจะด้วยความอ่อนล้าหรือว่าเพลียก็ไม่รู้ แกเล่าว่า ได้ขึ้นรถตู้จากที่ทำงาน แต่พอขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง แกก็รู้สึกว่ารถตู้คันนี้ทำไมมันแปลกจัง เพราะทุกคนต่างนั่งนิ่งมองไปข้างหน้ากันหมด ซึ่งในรถคันดังกล่าวมีพระสงฆ์อยู่ด้วย บรรยากาศในรถเงียบสงัด อากาศอึดอัดชวนให้หายใจลำบาก พี่พรก็เลยมีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตลอดระยะทาง รถตู้คันนั้นไม่ได้จอดแวะรับหรือว่าส่งผู้โดยสารท่านอื่นเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียว พอนั่งไม่ได้สักพักหนึ่ง อยู่ๆพระสงฆ์ท่านก็พูดขึ้นมาว่า โยมโยม โยมที่ขึ้นมาคนสุดท้ายนะจะถึงบ้านแล้วนะโยมลงรถแล้วก็กลับบ้านไปนะโยม พี่พรจึงรู้สึกตัว แล้วรถก็จอดให้ลงหน้าปากซอยบ้านพอดี ในระหว่างที่เดินทางเข้าซอยด้วยอาการเหมือนอยู่ในภวังค์ พี่พรเล่าว่าวันนั้น ไฟถนนในซอยปิดมืด ไม่เปิดเลยสักดวง แล้วก็ไม่มีคนเดิน ไม่มีรถสัญจรให้เห็นในซอยเลยสักคันหนึ่ง แกก็เดินมาถึงบ้านก็มีอาการตกใจ เพราะเห็นว่าที่บ้านตัวเองจัดงานศพ แต่ในภาพที่แกเห็นนั้น แกบอกว่าแกพยายามที่จะมองว่าเป็นงานศพของใครแต่ก็มองไม่เห็น แล้วคนที่อยู่ในงาน ก็เป็นใครก็ไม่รู้ จนอยู่ๆก็มีเสียงแม่ของพี่พรเรียก แกจึงรู้สึกตัว พอกลับเข้าบ้าน แม่ของพี่พรก็ถามว่า ไปยืนทำอะไรหน้าบ้านตั้งนานไม่เข้าบ้าน พี่พรก็บอกว่า เหมือนกับว่าเห็นภาพหลอน แม่ก็เลยบอกว่าให้ไปอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำเสร็จพี่พรก็เปลี่ยนไป คำบอกเล่าจากแม่ของพี่พร หลังจากที่พี่พรมีอาการแปลกไป หลังจากที่กลับมาถึงบ้านผมขอแทนแม่พี่พรว่านาก็แล้วกันนะครับ น้าเล่าว่าหลังจากกลับมาเนี่ยก็มีอาการแปลกๆอาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวแปลกๆคือใส่ผ้าถุงเสื้อคอกระเช้า ซึ่งปกติแล้วพี่พรจะไม่ใส่ชุดแบบนี้ และหน้าตากับผิวก็ดูซีดๆแล้วก็ยังมีรอยช้ำขึ้นตามตัว แล้วพี่พรก็พูดกับน้าว่าหิวหาข้าวให้กินหน่อยอยากกินแกงส้ม น้าเองก็แปลกใจว่าแกรู้ได้ยังไงว่าทำแกงส้ม ซึ่งในวันนั้นน้าก็ทำแกงส้มจริงๆ พอได้ข้าวพี่พรก็กินเหมือนกับคนอดอยาก ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพี่พร กินอะไรก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆ แต่มื้อนั้นกินข้าวไป4 จาน กินเสร็จแล้วก็ไปนอนเล่นที่โซฟาแล้วก็พูดคนเดียว บ่นว่าปวดหลังปวดขา ตกดึกน้าบอกว่าพี่พรนอนที่เดิม แล้วก็ร้องโอดครวญว่าเจ็บไปทั้งตัวลุกไม่ไหว น้าเห็นท่าไม่ดีจึงโทรมาบอกแม่ผม ญาติญาติจึงไปที่บ้านกันทั้งคืนนั้นเลย เมื่อไปถึงที่บ้านของพี่พร ผมเองก็ไปด้วย เวลาก็ล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืน มีพี่บางคนที่ไปถึงก่อนแล้วก็พูดว่าพาไปโรงพยาบาลเถอะ ด้วยความที่พี่พรลุกเดินเองไม่ไหว พี่ชายอีกคนหนึ่งก็เลยอุ้มไปขึ้นรถที่เบาะหน้าข้างคนขับ ตัวพี่พรเองก็ยังร้องโอดครวญอยู่เป็นระยะระยะ แต่พอขึ้นไปนั่งบนรถแล้วตัวพี่พรเองก็นิ่งไป และทำตาโต มองไปข้างหน้าราวกับว่าโกรธอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวพี่ชายก็ได้ถามว่า ดีขึ้นแล้วเหรอ ทันใดนั้นพี่พรก็เอื้อมมือไปหยิบพระที่ตั้งอยู่หน้ารถของพี่ชาย แล้วก็ปาออกไปนอกรถ ญาติญาติเองก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบพาไปหาหมอเลย พี่ชายก็เลยได้ออกรถไป ญาติญาติต่างเฝ้ารอฟังอาการของพี่พรในคืนนั้นเป็นระยะระยะ จนดึกหน่อย ต่างคนก็ต่างทยอยกันกลับ แม่ผมจึงบอกว่าให้เอามานอนที่บ้านของแม่ผมก่อนดีกว่าเพราะว่าญาติญาติอยู่กันมีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นมาจะได้ช่วยกันดู จนเวลาประมาณตี 3กว่า ก็ได้พักผ่อนกัน ญาติญาติต่างเฝ้าพี่พรกันที่บ้านผมในคืนนั้น รุ่งเช้าพี่พรเหมือนจะรู้สึกตัวแล้วก็พูดรู้เรื่องกว่าเดิม ได้บอกกับญาติญาติว่าอยากจะทำบุญให้ช่วยพาไปให้หน่อย ครอบครัวก็เลยตกลงพาไปใส่บาตรไหว้พระที่วัดโสธรฉะเชิงเทรา พี่พรได้แค่นั่งเดินไม่ได้ ผมจึงได้ไปนิมนต์พระมารับบาตรข้างรถ3รูปและเณรอีก2รูป ตอนมารับบาตร เณรองค์หนึ่งมีท่าทีตกใจ จนทำฝาบาตรตกพื้นตอนที่รับบาตรพี่พร แล้วพระรูปหนึ่งก็ได้พูดว่า สำรวมหน่อยสิเณร เห็นอะไรก็อย่าแสดงออกมากขนาดนั้น แล้วท่านก็ให้พรและเดินจากไป ทุกคนจึงเดินทางกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านก็เป็นเวลาช่วง 10-11 โมง พี่พรมีอาการแย่ลงทุกขณะ ถึงขั้นที่ว่าไม่สามารถจะอั้นถ่ายหนักถ่ายเบาได้ ทางครอบครัวก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง ญาติก็ไปรอดูอาการกันที่โรงพยาบาลพร้อมหน้า ทุกคนต่างลุ้นให้อาการดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้ว ปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้น พี่พรเสียชีวิตณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2009 หลังจากที่พี่พรเสียไปแล้วประมาณ3 วัน พี่พรได้มาเข้าฝัน และได้บอกกับแม่ว่า แกได้ใช้หนี้ ที่ทำกับเขาเอาไว้ในชาติที่แล้ว ตอนนี้ได้ชดใช้ หมดเวรหมดกรรมกันแล้วในชาตินี้ ตอนนี้ขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่พรอีก3 วันพระ แล้วอีกไม่นาน ถ้ามีแมวมาขออยู่ด้วยนั่นล่ะพรเอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ